สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Cute Paper Mache นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆปั้นดินน้ำมัน เพื่อที่จะเป็นแบบสำหรับงานเปเปอร์มาเช่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มีแค่เพียงดินน้ำมันเท่านั้นเองครับ ดินน้ำมันที่เหลือใช้ครับก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมดินน้ำมันออกเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็เอามาประกอบกัน แล้วก็ปั้นตามจินตนาการได้เลยครับ ส่วน มันแล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะครับ เทคนิคของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ อาจจะปั้นส่วนหัวแล้วก็ตัวมาประกบกันทีหลังครับ แต่แบบนั้นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ปั้นเป็นรูป เสร็จแล้วนะครับ ก็ตกแต่งรายละเอียด จัดการผิวให้มีความ คมชัดนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ใกล้เคียงกับงานของเรามากที่สุดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ เป็นการปั้นดินน้ำมันธรรมดานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Summer.